อ่าแล้วครับก็สวัสดีกันด้วยครับวันนี้กูอยู่ช่อง RavagerCH Channel แล้วกูอยู่เกม Genshin Impact เกมเก่าเจ้าประเก่าเก้าประจำนะ วันนี้เราก็เล่นเนื้อเรื่อง itto ของตอนต่อมานะโอเคเรามาเล่นเนื้อเรื่อง itto กันต่ออย่าเพิ่งลีลาเลย itto นะเรามาที่นี่กันนะฮะ
さっきから聞きたかったんだけど、
ใช่เราถามตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วว่าการประลองแมลงกับเกมคือเกมแบบไหนเหรอ
虫相撲って一体どういう。
お前ら
พวกเธอน่าจะเคยเห็นโอนิคาบุโตะเดินป่าบ่อยๆใช่ไหม
旅をしてるんなら外でよくオニカブトムシを見かけるだろう。
แมลงชนิดนี้ภายนอกดูจะน่ากลัวแต่จริงๆแล้วนิสัยมันอ่อนโยนมากปกติแล้วมันไม่ค่อยเคลื่อนตัวมากเท่าไหร่นะ
あれはド派手な見た目をしているが、実は温厚で普段はあんまり動かない。ただ
แต่เวลาที่พวกมันต่อสู้จะบอกไงดีแม้ว่าจะต่อสู้กับพวกแมลงพวกเดียวกันเองแต่พวกมันก็ไม่มีทางยอมแพ้เลยนะ
そういうあいつらでも争うことがある。なんというか、あいつらに、つまり
เพราะงั้นการประลองแมลงก็คือเกมที่ใช้โอนิคาบุโตะ
虫相撲っつうのは自分のオニカブトムシを戦わせる遊びだ。
ที่หามาเพื่อต่อสู้กับแมลงฝั่งตรงข้ามนะ ตอนเด็กฉันก็เคยเห็นนะนะ
ガキがやるような遊びに見えるが、
อย่ามาดูถูกมันเชียวนะเพียงเพราะว่ามันเป็นเกมของเด็กๆนะ
案の定だよ。結構奥が深いんだぜ。
มันมีความรู้ความรู้เบื้อง เบื้องลึกเอ้ยเบื้องหลังลึกซึ้งกว่าที่คิดนะ
俺様が戦わせた虫は
ฉันเคยประลองแมลงมานับพันครั้งถ้าไม่ใช่
せんびきには届かなくても優にはっぴゃくぴきは超えてる。
ก็อาจจะแปดร้อยครั้งก็ได้พอมีประสบการณ์โชกโชนแล้วลำพังแค่ดูรูปร่างและลวดลายก็สามารถรับรู้ถึงความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของพวกมันได้ทันที
経験を積むと模様や体型を見ただけでそいつの戦闘力がわかるんだ。体格だけじゃなく
ไม่ใช่แค่สภาพร่างกายนะ
オニカブトムシの心も重要だ。
สภาพจิตใจของโอนิคาบุโตะก็สำคัญถ้ามันไม่ส
戦いたくないと怯えてるやつじゃ
ไม่ไม่อยากสู้
勝てねえ。
หรือไม่กล้าสู้ก็ไม่ได้เหมือนกันโอ้ยเสียฟ้าผ่า
はは
ฮ่า
は。
ไม่แต่แต่ไม่ต้องห่วงหรอกนะ
でも安心しな。
สิ่งที่โชคดีที่สุดก็คือพวกเธอต้อง
俺様みたいな達人の中の達人に出会えたお前は
คือการได้มาเจอฉัน
運がいい。
สุดยอดผู้เชี่ยวชาญในหมู่ผู้เชี่ยวชาญแหละนะ
別に
แต่เราไม่ได้เจอไม่ได้จะประลองแมลงซะหน่อยเราแค่มาเฝ้าตามคุณเฉย
オイラたちは虫相撲がしたいわけじゃないぞ。ただお前を監視するために付き合う。
おっと、そうだった。
ๆจริงสินะ
でも関係ねえ。
แต่ไม่เป็นไรตอนนี้พวกเธออาจจะคิดว่าฉันโม้
大げさに言ってるだけに思うかもしれねえが、
ไว้ถึงตอนนั้นพวกเธอค่อยดูเองว่ากันว่าฉันเนี่ยเจ๋งขนาดไหน
すぐに俺様の実力をし、大輔の持ってるオニカブトムシは
โอนิคาบุโตะของเด็กคนนั้นน่ะแข็งแกร่งมาก
かなり強い。
เราจะประมาทไม่ได้
油断は禁物だ。
จะต้องเลือกตัวที่สามารถสู้ได้ อืม
オイラたちを完全に無視して。
ดูเหมือนเขาจะไม่ได้ฟังที่เราพูดเลย
そうだ。
ฉันขอดูก่อนนะ
あそこの丘に行こうぜ。きっと
เราไปที่เดินเขาตรงนั้นก่อนเถอะที่นั่นอาจจะมีโอนิคาบุโตะที่เก่งกาจซ่อนอยู่ก็ได้
とんでもないオニカブトムシが潜んでるはずだ。
เออลำบากกูอีกแล้ว แล้วปิดฟ้าฝนไม่ได้เลยนะเราต้องปล่อยให้มันปกไปเรื่อยๆ
いざ。
ฟ้าผ่าอะแล้วทำไมอะ
やべえ、オニカブトムシたちが。くそ、やっぱり見当たらねえ。あそこの紫の塊を見ろ。オニカブトムシ。なんだ、スミレウリかよ。
อ่ะกูเก็บมาละ
この俺。
เก็บมาได้เลย กองลาเวนเดอร์เมลอนลาเวนเดอร์เมลอนที่กองบนพื้นอาจจะเป็นสัตว์อาจจะมีสัตว์บางตัวอยู่เนี่ยที่มันเอามันมาเก็บไว้ที่นี่ซึ่งพอมองจากที่ไกลๆแล้วดูคล้ายๆโอนิคาบุโตะอยู่เหมือนกันนะ แค่นี้นะ อ่ะตามหาโอนิคาบุโตะ
はっ。
มึงบอกกับตาบอดมึงเห็นไอ้นั้นสีม่วงแล้วมึงเคี้ยวโอนิคาบุโตะใช่ไหม
いざ。
จับโอนิคาบุโตะ
いや。
ข้างบนแน่นอน ไหนเอ่ยเออ
ほら、
เจ้านี่ไงล่ะเห็นไหม
見つけたぜ。なあ、
มากับฉันทันทีต้อง
俺様についてくれば
ยังไงก็ต้องเจอโอนิคาบุโตะแน่นอน
鬼カブトムシを見つけられるって言ったろ。
มันดูตัวเล็กจัง
まあ確かに小さいが、
อืมมันก็ตัวเล็กไปหน่อยนั่นแหละแต่ผลแพ้ชนะไม่ได้วัดกันที่ขนาดตัวเสมอไปหรอกนะ
虫相撲の勝敗は体格で全てが決まるってわけじゃねえからな。
ก่อนหน้านี้คุณพูดอีกอย่างนี้นะ ฟังฉันอธิบายก่อนสิถึงพละกำลังของแมลงตัวเล็กจะเสียเปรียบแต่ด้วยความว่องไวมากกว่าซึ่งมีโอกาสที่พลิกชนะได้สูงกว่า
説明すっとだな。小さいのは力がない反面、すばしっこいんだ。その動きを生かした意外性で勝つんだよ。
แต่ถ้าว่างกันตามด้วงแล้วยังไงสุดท้ายมันก็ต้องมาปะหน้าเอาเอาเข่ามาชนกันอยู่แล้วเพราะไงพละกำลังก็ต้องเป็นสิ่งที่ดีกว่าอยู่แล้วมันไม่ใช่แบบโอนิคาบุโตะที่แบบใช้ปืนแบบเน้นพลิ้วแล้วหลบแล้วยิงหลบแล้วยิง สุดท้ายมันก็ต้องเอาเข่ามาชนกันงัดกันไปงัดกันมาอยู่ดี สุดท้ายก็ต้องวัดกันที่พละกำลังอยู่ดีความเร็วมันไม่ไม่มีผลห่าหิวเลยหรอก แต่มันดูไม่ค่อยจะกระฉับกระเฉงเลยนะ
元気
เรื่องอย่างนี้ถ้าไม่ลงสนามจะไปรู้ได้ยังไงใช่ไหมล่ะ
なんてもんは戦場に立ってみないとわからんだ。小さくはあるが、
ถึงมันจะดูอ่อนหัดแต่นี่ก็เป็นข้อดีนะเธอไม่เคยได้ยินคำกล่าวว่าคนตาบอดไม่กลัวงูเหรอ
それこそがこいつの強みだ。窮鼠猫を噛むって言葉が、戦ったことのない虫は
แมลงที่ไม่เคยต่อสู้จะเต็มที่เป็นพิเศษเมื่อต้องต่อสู้ในทางตรงกันข้ามแมลงที่เคยผ่านการสนาม
実戦になると真の強さを見せる。逆に百戦錬磨の虫ほど厄介な相手を見ると
มาไปนานับไม่ถ้วน
おじけづいちまう。
จะขดตัวอยู่ตรงมุมเมื่อเจอความต่อสู้ที่แข็งแกร่ง ฉันนึกว่าจะจับได้แมลงตัวโตกว่านี้ซะอีก
問題ない。
เอาน่าเชื่อมือฉันเถอะประสบการณ์ฉันบอกว่าเจ้าโอนิคาบุโตะตัวนี้ไม่เลวเลยล่ะ
この俺様を信じろ。俺様の経験からこの鬼カブトムシは。
ว่าแต่ไพมอนไปไหนแล้วล่ะ
戻ってきたぞ
ฉันกลับมาแล้วสิ
ー。おいらの成果を見てくれ。
ดูมาดูสิว่าฉันเจออะไร
どうせイットに付き合うことになるんだし、
ยังไงเราก็ต้องคุยกับคุณ itto อยู่แล้วแถมยังว่างๆอยู่ด้วยตอนที่เราโดด
暇だから飛び降りた時に反対側に行って
เข้ามาไพมอนก็เลยบินไปดูไปไปดูอีกฝั่งแล้วก็บังเจอเจอตัวนั้นเข้าให้น่ะ
こいつを見つけてきたぞ。
โอนิคาบุโตะสีแดงนั่นเหรอ
どうだ、
เป็นไงล่ะทางตัวใหญ่และแข็งแกร่งแค่ดูก็รู้แล้วว่าต้องต่อสู้เก่งแน่ๆ
大きくてたくましいし、虫相撲に強そうだろ。
ต้องตามที่คุณ itto อธิบายไปทุกอย่างเลย
言ってもお前
ที่พวกเรา
らが見つけたやつは
ที่พวกเธอตาม
きっと
หามาก็คงจะ
もっと大
ตัว
きい。
ตัวใหญ่กว่า
なんてこった。
เออเธอคงมีประสบการณ์ในการจับแมลงเยอะใช่ไหมล่ะ
まさかお前、
お、鬼カブトムシを捕まえるのは初めてだぞ。
นี่เป็นครั้งแรกฉันที่จับโอนิคาบุโตะเองนะ
お前は
นาแต่
とんでもない才能の持ち主だ。
งั้นเธอก็มีพรสวรรค์นะเนี่ยแค่แป๊บเดียวก็กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการประลองแมลงซะแล้ว
虫相撲の専門家になるのも
แต่ยังไงก็คงต้องด้อยกว่าฉันหน่อยก็แล้วกันนะนะ
夢じゃない。
う
เออก็ดูไม่เท่าไหร่นี่นะ
ん、なんだかそっち。
上出来だ。
ดีแล้วล่ะเพิ่มจากตัวนี้เข้าไปโอกาสชนะเราก็จะเพิ่มมากขึ้น
この一匹を加えれば俺たちはまた勝利に一歩近づける。
ครั้งนี้เราต้องชนะแน่นอนโอ้โหตัวแม่งบักเอกเลย
今回こそ
ครั้งนี้อย่าบอกนะว่าคุณไม่เคยชนะเลย
勝ってやるぜ。<coughs> 世の中にはな、
<coughs> ในโลกนี้นะ ถึงแม้ว่ามีบางคนที่จะเปี่ยมไปด้วยความสามารถในความและความกระตือร้น
才能と情熱にあふれていてもいい結果が得られない場合もある。
แต่ก็ใช่ว่าจะประสบความสำเร็จไปได้ทุกอย่างหรอกนะ
結果っつうもんは
แต่ที่สุดแล้วประสบผลลัพธ์ก็คือเกิดจากปัจจัยหลายๆอย่างรวมกันมีคำหนึ่ง
いろんな要素に左右される。そういった状況を表す言葉が
ที่สรุปเรื่องแบบนี้ได้มากๆนะก็คือ
まぐれだ。
ความบังเอิญแหละนะ
そんなにすごい
ขนาดนั้นเลยเหรอโอนิคาบุโตะตัวนี้ตัวของฉันมันไร้ความหมายขนาดนั้นแล้วสินะงั้นก็
のか？じゃあ、オイラが捕まえてきたやつは戦わせなくても。
ちょ、ちょっと待った。
เดี๋ยวก่อนสิ คุณบอกว่าแมลงที่ว่องไวมีโอกาสชนะมากกว่าไม่ใช่เหรอ
にひきとも勝てるかもしれねえだろう。
ฉันว่าแมลงทั้งสองตัวมีโอกาสชนะเพราะงั้นก็เก็บพวกมันไว้ก่อนก็แล้วกัน
こいつの虫も勝負に出そうじゃないか。じゃ、
ค่อยลองใช้เมื่อถึงเวลาก็แล้วกันนะนะ
もったいないしな。
ไม่งั้นคงเสียดายแย่แหละใช่ไหมล่ะ แถไปเรื่อย
そろそろ虫相撲の時間だ。
ได้เวลากลับไปในประลองแมลงแล้วล่ะ เลือดฉันเริ่มจะพุ่งพล่านแล้ว
たぎってきたぜ。
ไปกันเถอะ
早く行こう。
เออ แถไปเรื่อยนะคนคนนี้ อ่ะ วาร์ป มาดูดิของเด็กน้อยเขาจะแข็งแกร่งขนาดนั้นเชียว เจอโอนิตัวแดงของเราเข้าไป พอเขาบอกว่าสีแดงแรงสามเท่า
あ、
ในตัวพวกพี่ก็กลับมา
戻ってきた。
เราเริ่มกันเลยไหมฮะ
もう待ちくたびれ。
もちろんだ。
แน่นอนสิโอนิคาบุโตะที่ฉันนำมาครั้งนี้เป็นตัวที่เก่งสุดยอดเลยนะ
今回はとっておきの鬼カブトムシを捕まえてきたぜ。
そんなんでビビらないよ。
ผมไม่โกรธแล้ว ลุยเลย ปีศาจขาวพังงาด
行け、白門狂気。
เฮ้ย ขาวเป็นสีขาวอะ เป็นสีเผือกเหรอ
勝利は
ครั้งนี้ฉันต้องชนะแน่นอน
俺様がいただく。
เอาเลย นินจาว่องไว
俺に決めた。
มาแล้ว ตัวไม่ขนาดต่างกันชิบหายเลย
いつ名前なんてつけたんだよ。
คุณตั้งชื่อมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ガンガン攻めろ。
สู้เขาเลย ลุยเลย มาเลย ใช้เท้าพุ่งชน นี่แน่ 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 แพ้แน่นอน
その調子、
อย่างนั้นแหละจัดการมาเลย
あと少しだ。
นี่ไง นี่แน่ นี่แน่ กูพาให้ด้วยนะ นี่แน่ นี่แน่ อ่ะ สุดท้าย สุดท้ายนะ ในความว่องไวมึงช่วยอะไรได้อะ สุดท้ายมันก็ต้องเอาหัวมาชนกันอยู่ดีอะ ความว่องไวไม่มีผลอะไรหรอก อีตายฮะ เออ เอาเชือก เฮ้ย เชือกหายไปเลย โอ้ นินจาว่องไวของฉัน
俺様の疾風忍者が。
กลายเป็นนินจาไวว่องซะงั้น
やったー。
เย้ผมชนะอีกแล้ว
ちくしょう、
ป่าจริง ที่ฉันแพ้เจ็ดครั้งติดต่อกันแล้วเหรอนี่
これでなな連敗か。
ดูท่าโอกุระมิโอะจะไม่ได้โกหกสินะ
へへ、
เฮ้ปีศาจขาวพังงานนี่ไร้เทียมทานซะจริง
白門狂気は無敵だよ。
แม้แต่พี่อิโตะก็เอาชนะไม่ได้
一等兄ちゃんですら勝てないんだからね。
この借りは
จะจำตานี้เอาไว้
覚えておくぞ。
คราวหน้าฉันต้องชนะนายแน่
次は絶対に勝つか。おいちびすけ、
นี่เจ้าหนูหยิบธโนเอ่อทอร์นาโดแดงเดือด
お前のグレン旋風で俺様の仇を取ってくれ。
ของเธอออกมาล้างตายฉันสักรอบสิ ได้อยู่แล้ว ทอร์นาโดแดงเดือด กูเติมแดงให้ด้วย มันชื่อว่าทอร์นาโดเดือด อ่ะคุณเรียกแดงเดือดแล้วกัน เธอยอมรับชื่อนี้แล้วเหรอ
くぅ、
ว้าว โอนิโคโบโตะตัวนี้สุดยอดเลย
この鬼カブトムシ
โอ้โหตัวไม่อ้วนกว่านี้ โอ้โห
すっごい強い。
สีเพื่ออีกต่างหาก เป็นเอ่อคาบุโตะเวอร์ชัน shiny นะฮะ
負けるな、白門狂気。
ห้ามแพ้เด็ดขาดนะปีศาจขาวพังงาด
ふふん、
นี่ลุยเลย ใช้ไพมอนซูเปอร์ทอร์นาโดเลย
パイモン旋風。
มีท่านี้ที่ไหนกันล่ะ เอาเลย เอาเลย เออ tackle เป็นไงล่ะ
ま、
เออ
負けちゃった。
แพ้ซะแล้ว นี่ ชนะแล้ว ทอร์นาโดแดงเดือดนี่เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
白門狂気を
ไม่คิดว่าเจ้าตัวนี้จะสู้เก่งขนาดนี้เอาชนะปีศาจขาวพังงาดได้สบายๆเลย
あっさり倒しまうとは想像を超える強さ。
ฮ่าฮ่าสมกับเป็นเจ้าแห่งการประลองในแมลงที่ฉันเคยมองไว้ตั้งแต่แรก
さすが俺様が見込んだ虫相撲達人だ。
อืมมีความสุขจริงๆเลยเพื่อนยาก
ひひ、
นี่ไพ่มอสเป็นพรสวรรค์จริงๆด้วยแน่นอนว่าทอร์นาโดแดงเดือดก็มีส่วนมากเลยนะ
さすがオイラ様だぜ。グレン旋風もよくやったぞ。
งั้นยกมันให้ไดสุเกะดีไหมล่ะ
そうだな、虫相撲も終わったし。
จริงด้วยสิ ยังไงซะหลังจากการประลองแมลงจบลงแล้วก็ต้อง
何何？
หืม
このオニカブトムシ、
ฉันยกให้นายก็แล้วกันนะ
お前に。
え、
นะ
いいの？
จะนี่เหรอ ทำไมล่ะ
本当にもらっていいの？
ให้จริงๆงั้นเหรอ
受け取れよ。
เราไปเถอะหน้า
こんなに強い鬼カブトムシだ。
ถ้าเราจะกลับไปนายก็ต้องเอาเอาไปอวดเพื่อนๆ
帰ったら
ว่าไงว่าตัวเอง
友達に自慢できんだろ
ว่ามีแมลงที่แข็งแกร่งขนาดนี้
僕たち、
พวกเรายังสามารถกลับไปได้อีกเหรอฮะ
帰れるの？
う。
แน่นอนสิเชื่อฉันได้เลย
もちろんだ。
ฉันไม่เคยผิดคำพูดอยู่แล้ว
俺様は約束。この後
งั้นตกลงตามนี้
俺様のダチと相談することがあるんだ。
ถ้าฉันฉันมีเรื่องที่ต้องคุยกับเพื่อนสองคนนี้
お前は先に
นายไปเล่นกับยาโอนิกอก็แล้วกันเป็นเด็กเป็นเด็กดีด้วยแหละนะ
鬼ババのところで遊んでろ。
もう問題なさそうだな。
เหมือนจะมีปัญหาแล้วนะ
君たち、
ที่จริงพวกเธอคน
天領奉行の人だよね。
คือคนของสำนักที่เลี้ยวใช่ไหมล่ะ
イット兄ちゃんを捕まえに来たんでしょ？
พี่คงมาจับตัว พี่อิโตะสินะ
で。
เอ๊ะ
言っただろ。
ฉันบอกไปแล้วไงว่าพวกเขาเป็นเพื่อนของฉัน
こいつらは兄ちゃんのダチで、
เป็นพี่น้องของแก๊งอาราทากิ ทั้งนั้นแหละ พวกเราสนิทกันจะตาย
二人とも。
嘘だ。
โกหก แก๊งอาราทากิ
荒滝派は数人しかいないし、
มีสมาชิกไม่กี่คนเองพวกเราก็ต่างรู้จักกันหมด
全員知ってるよ。
แต่ไม่เคยเจอพวกเขามาก่อนเลย
でもこの人たちとは一度も会ったことがないもん。
ก็ก็คนใหม่ไง
イット兄ちゃんは何も悪いことなんてしてない。
พี่อิโตะไม่ทำอะไรผิดพวกพี่อย่ามาจับพี่อิโตะไปเลยนะ
兄ちゃんを連れて行かないでよ。
ก็ไปใช้กำลังแย่งไปสิ
それに
นอกจากที่เขาเขาจะไม่ทำเรื่องไม่ดีแล้ว
僕の命を救ってくれた恩人なんだ。
พวกพี่ยังช่วยเหลือคนอื่นด้วย
悪い人なんかじゃない。
เขาไม่ใช่คนเลวนะ เออใจเย็นก่อนนะ
あー、なんだ。
อย่าพูดแบบแบบนั้นกับคนอื่นสิเฮ้อฉันจะอธิบายยังไงดีนะเนี่ย
他のやつには言うなよ。そうだ、俺様は
ฉันโกหกไม่เก่งจริงหรอนะ
嘘ってもんが。
イット、
พี่อิโต้ บางครั้งถ้ามันจำเป็นก็ยอมรับซะเถอะ
たまには素直に話した方が良いぞ。
มันไม่ต้องเป็นห่วงพวกเราหรอก ขอบคุณนะยายโอนิ
すまんな。もう
เหมือนจะปกปิดไม่มิดแล้วสินะ
隠せそうにねえし、
มากับฉันสิฉันอธิบายให้พวกเธอฟังเอง
仕方ねえ。ついで
อะไรอีก ซี จี ไหม
本当のことを話そう。
เดี๋ยวเราก็ได้ ตอนนี้สำนักเทนเลียวกำลังตามเรื่องปล้นและจี้ชิงทรัพย์อยู่นะ
今、天領奉行が調べてる強盗と
ซึ่งฉันก็ไม่ได้เป็นคนทำนะนะ
人さらいの事件は嘘をついていたのには
ฉันมีเหตุผลที่ต้องโกหกอยู่
訳がある。
และก่อนที่ฉันจะจัดการเรื่องนี้ให้ให้เสร็จ
ある重大な問題が片付くまで
เรียบร้อย ฉันไม่อยากให้คนบริสุทธิ์มาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะนะ
無関係の人間を巻き込みたくなかった。俺様も
ฉันมีความคิดเหมือนกับพวกเธอนั่นแหละ
争いは避けたい。
ฉันอยากแค่อยากหลีกเลี่ยงความขัดแย้งทั้งหมด
考えてることはお前らと同じだ。
มันไม่คุ้มเลยที่จะ
どっちが傷ついても。
ถ้าจะต้องมีใครเจ็บตัว
罪をかぶってでもやらなきゃならないことって一体
แล้วมันเป็นเรื่องอะไรกันแน่เหรอ ถึงขนาดที่ต้องแบกรับความรับผิดชอบไปแบบนี้
何なんだ？
はあ、
อืม
お前らよその人間だろ。
พวกเธอมาจากโลกภายนอกใช่ไหมล่ะ
なら
งั้นฉันคงเริ่มเล่าเรื่อง
すげえ昔の赤鬼と
เริ่มเล่าตั้งแต่เรื่องของคริมสันโอนิและบลูโอนิหน่อยนะ
青鬼の物語から話さないと。
ま、
เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเป็นนิทานแล้วก็เราเคยฟังแล้วแหละนะ
その昔話なら。
なんだ、
อะไร
もう知ってんのか。
พวกเธอก็รู้แล้วงั้นเหรอนี่ งั้นก็ดีเลยล่ะ
だったら話が早い。
ฉันจะได้ไม่ต้องพูดให้มากความ
もしかして
หรือว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในนิทานจะเป็นเรื่องจริงงั้นเหรอ
あの昔話の内容は。
鬼族の運命について
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับชะตากรรมของเผ่าโอนิในที่นานนั้นล้วนเป็นความจริง
昔話は全て事実だ。
บลูโอนิเลือกที่จะเนรเทศตัวเอง
青鬼は自らを犠牲にして、
มีเพียงแค่คริมสันโอนิเท่านั้นที่ยังคงอยู่
そして赤鬼だけだが、
แต่ที่เหลืออยู่ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับประวัติศาสตร์จริงๆแล้ว
それ以外のことは本当の歴史とだいぶ違う。
นิทานบอกเล่าเพียงแค่เรื่องราวที่สวยงาม
昔話っつうのは
และไม่มีวันพูดถึงความจริง
美しい物語。ずいぶんと昔のことだ。
เมื่อนานมาแล้วอินาซึมะเป็นสถานที่อันตรายมาก
稲妻が
หากต้องการความคุ้มครองจากไรเดนโชกุนจะต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเรื่อง
まだ危険に満ち溢れる地だった頃、雷電将軍。鬼族はもとより誇り高き一族。
เผ่าโอนิเกิดมาพร้อมกับความภาคภูมิใจ การที่จะไปการที่จะได้ไปอยู่
他人の情けを買うなんざ、
การไปทุย
そう容易にできることじゃねえ。
การที่จะไปขอให้ผู้อื่นยอมรับนั้น
その結果、
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
鬼族は
เมื่อเวลาผ่านไปเผ่าโอนิก็ค่อยๆแยกกันเป็นสองกลุ่ม
次第に二つの派閥に分かれた。人間と
ฝ่ายที่เป็นมิตรกับมนุษย์คือคิมสันโอนิ
仲良くするのが赤鬼で、頑固で
และฝ่ายที่หัวล้านและทิฐิ
保守的なのが青鬼だ。
ก็คือรูโอนินั่นแหละ
全く違う種族だと思ってたけど、
ไพมอนนึกว่าสองฝ่ายจะจะแตกต่างกันซะอีกที่แท้ก็เป็นฝ่ายเผ่าเดียวกันเหรอเนี่ย
元は同じ一族だったんだな。
ああ、
ใช่เราแทบจะไม่มีความแตกต่างกันเลย
俺たちの間にはほとんど違いがない。
เราแค่ใช้วิธีย้อมสีขาวเพื่อแยกแยก
ただ、立場の違いを表すために
แยกฝ่ายก็เท่านั้นแหละนะ
角に異なる色を塗っただけなんだ。
ทำไมบูโอนิถึงต้องเสียสละด้วยล่ะ
その時の人間は
เพราะในตอนนั้นมนุษย์ยังคงหวาดกลัวและระหวาดระแวงเผ่าโอนิอะไรอยู่นะ
鬼族に強い警戒心を持っていた。赤鬼は
คิมซาโอนิพยายามหาหนทางที่อยู่ร่วมกับมนุษย์อย่างสันติ
人間と平和に暮らす道を探したが、青鬼は
แต่บูโอนิกลับสร้างเรื่องขัดแย้งกับมนุษย์อยู่ในอยู่เนืองๆมนุษย์ไม่ได้สนใจคิมสันโอนิหรือบูโอนิอะไรหรอกนะ
しょっちゅう人間と揉めててな。だが人間は鬼がどんな色かなんちゃ気にしない。
พวกเขารู้แค่ว่าเผ่าโอนินั้นเข้าโดยยาก
ただ鬼族との共このままだと
ถ้าขืนเป็นแบบนี้ต่อไปมนุษย์ก็จะไม่มีวันยอมรับเผ่าโอนิได้ตลอดกาล
鬼族が人間に受け入れられる時代は訪れない。
ดังนั้นฉันในตอนนี้ผู้นำที่น่านับถือของเผ่าของคิมสันโอนิ
そんな時、赤鬼と青鬼の中で最も人望の厚い二人の棟梁が
และบูโอนิจึงลุกขึ้นมาแก้ไข
立ち上がった。彼らは
พวกเขาร่วมดื่มและร่วมสาบานว่าบูโอนิจะสวมบทบาท
酒で誓ったんだ。青鬼が悪を演じ、
เป็นปีศาจผู้ชั่วร้ายเพื่อช่วยให้คิมสันโอนิ
赤鬼が人間の社会に溶け込むのを手助けすると。
สามารถร่วมรวมรวมตัวเข้ากับสังคมมนุษย์
だが、その対価として、
แต่ผู้นำของบลูโอนิ
青鬼の棟梁は
ได้ยินเงื่อนไขสองข้อ
二つの条件を出した。
条件？
เงื่อนไขงั้นเหรอ
一つ、
ข้อแรกเผ่าโอนิจะต้องไม่ถือคติ
鬼族は人間に対する固定概念を捨てること。
ถือถืออคติต่อมนุษย์ พวกเขาจะต้องยอมรับมนุษย์ในให้ได้
人間に受け入れられる前に、
ก่อนที่มนุษย์จะยอมรับพวกเขาในตัวตัวเขา
まず自分から人間を受け入れなければならない。
เผ่าโอนิจะต้องไม่ทำร้ายผู้ที่อ่อนแอ และไม่ยอมและไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งต่างๆ
そして弱者をいたぶらず。二つ、
ข้อสอง
赤鬼は
คิมสันโอนิจะต้องเข้าอยู่ในสงครามไอ้ทุยเข้าไปอยู่ในสังคมมนุษย์
人間に馴染むこと。しかし
แต่ไม่ใช่ว่าการพยายามทำให้มนุษย์พอใจ
人間に媚びを売ってはならない。
เผ่าโอนิควรจะ
鬼族は誠実さ、
ให้ได้รับความเคารพนับถือจากเผ่ามนุษย์
熱血さ、そして強大な力で
ด้วยนิสัยที่เที่ยงตรงและอารมณ์ที่พุ่งพล่าน
人類からの尊重を
และความแข็งแกร่งอันน่าเกรงขาม
勝ち取るべきだ。つまり
หรือพวกอย่างก็คือพวกเขาจะต้องสืบสานสายเลือดของเผ่าโอนิและปกป้องความภาคภูมิใจของเราด้วย
鬼族の血を引き継ぎつつ、俺たちの誇りを守るってことだ。
แบบนี้นี่เอง
その後、自らを犠牲にすることを選んだ青鬼たちは
หลังจากตัดสินใจเสียสละตัวเองแล้ว จำนวนคนในบลูโอนิก็เหลือน้อยลงเรื่อยๆ
数がどんどん減り、最後は
จมหายไปในที่สุด
いなくなっちまった。赤鬼と青の物語は
ฉันเคยฟังเรื่องของคิมสันโอนิและบลูโอนิมาตั้งแต่เด็กแต่ไม่คิดเลยว่าเผ่าโอนิ
小さい頃から聞いてきた。だが俺様はずっと知らなかったんだ。
ไอ้เผ่าบลูโอนิจะมีชีวิตรอดอยู่จริงๆคุณหมายถึงว่า
つまり今までの悪事は
หมายความว่าเรื่องเลวร้ายพวกนี้เป็นฝีมือของลูกหลานเผ่าโอนิบลูโอนิงั้นเหรอ
全部青鬼の末裔の仕業ってことか？
その通りだ。
ใช่ คนส่วนมากไม่ได้สนใจสีขาวของเขาหรอกนะ
大半のやつは鬼の角の色なんざ知ったこっちゃない。
พวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าบลูโอนิอยู่ในโลกมีอยู่ในโลกใบนี้
青鬼のだが
แต่เด็กๆในแก๊งอิราสกิไม่มีทางจำผิดแน่
荒滝派の兄弟たちは見間違えたりはしない。
พวกเขาเห็นโอนิที่มีสีขาวที่แตกต่างไปจากเรา
あいつらは現場で、しかし
แต่ถ้าเป็นทายาทของบลูโอนิจริงๆแล้วก็
それが青鬼の末裔だとしたら
มันค่อนข้างจะแปลก ฉันทำใจยอมรับไม่ได้
これまた奇妙な話だ。
เพราะว่าบลูโอนิให้ความสำคัญกับความภาคภูมิใจของตัวเองงั้นเหรอ
俺様はどうしても納得がいかねえんだよ。ああ、そうだ。
ใช่ พวกเขามองว่าความภาคภูมิใจสำคัญมากกว่าชีวิตของตัวเองด้วยซ้ำเลยนะ
奴らは誇りを自分の命より大事だ。俺様は
ฉันชื่นชมเผ่าของบลูโอนิเลือกที่เสียสละตัวเองมากโดยตลอด
自己犠牲の道を選んだ青鬼の一族を
และเข้าใจสิ่งที่บรรพบุรุษคาดหวังว่าถึงอนาคต
尊敬している。そして先祖が鬼族の未来に対して、
ของเผ่าโอนิ
だが
การปล้นและจี้ชิงทรัพย์ไม่ใช่ความภาคภูมิใจของเผ่าโอนิเลยสักนิด
強盗、悪事、どれも鬼族のその青鬼は
ฉันคิดว่าบลูโอนิจะต้องถูกหลอกหรือไม่ก็โดนขู่ให้
きっと騙されているに違いねえ。もしくは誰かに脅されて
ทำเรื่องแบบนี้อย่างแน่นอน
そんな罪を犯したんだ。
แต่ฉันไม่มีหลักฐานแล้วนะ
だが俺様はまだその証拠をつかめ。ああ、
เพราะงั้นคุณเลยพยายามยื้อเวลางั้นเหรอ ใช่
俺様が茶を濁してなけりゃ
ถ้าไม่ใช่เพราะฉันเข้ามาป่วนแล้วก็ป่านนี้เจ้าหมอนั่นคงถูกสำนักเทเลียจับตัวไปแล้วนะ
そいつはもうとっくに天領奉行に捕まっ。
大輔も
ไดสเกะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ใช่ไหมล่ะ
この件に関わってるのか？お前を命の恩人だって言ってただろ？
คุณบอกว่าคุณช่วยเหลือเขาแสดงว่าเขารู้เรื่องของคุณใช่ไหมล่ะ
お前がな。
ああ、
เพราะเขาคือคนที่ฉันเสียชีวิตผู้ช่วย
俺様が現場で流浪武士を倒し、
มาจากเงื้อมือของโรนินแหละนะ
命がけで奴らが大輔の家を荒らしてる間、
ตอนที่พวกเขามาปล้นบ้านไดสเกะกำลังเล่น
あいつはちょうど外で遊んでいてな。
อยู่ข้างนอกพอกลับมาถึงพ่อกับแม่ของเขาก็ถูกจับตัวไปแล้ว
帰ってきたら両親とこの件を調べてるのは
เหตุผลที่ฉันตามเรื่องนี้ก็เพื่อตามหาพ่อแม่ของเขาแหละนะ
大輔の両親を取り戻すためでもあるんだ。
คุณน่าจะบอกไปตรงๆตั้งแต่แรกนะ มันก็ไม่เชื่ออยู่ดีนั่นแหละ
元から
ฉันไม่ได้อยากบอกเรื่องนี้กับเธอแผนเดิมของฉันก็คือจัดการพวกเธอ
言うつもりなんざなかった。俺様はさっさとお前らをぶっ倒して
สลบให้พวกเธอสลบ
家族を連れて他のところへ逃げるつもり。
จากนั้นพาครอบครัวของฉันหนีไปที่อื่น
この件は
เรื่องนี้ไม่ใช่แค่บลูโอนี่อย่างเดียว
青鬼だけでなく
แต่ยังเกี่ยว
強盗と人さらいに手を出すような
กับกู
危ない連中も関わってる。
อันตราย ที่ปล้นและจี้ชิงทรัพย์อีกด้วย
無関係の人間を
ฉันไม่อยากจะ
巻き込むわけにはいかね
ลากผู้บริสุทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรอกนะ
え。これでしまいだ。
นี่คือเรื่องราวทั้งหมด
他に説明することはねえ。
ถ้าพวกเธอไม่อยากจะเชื่อและอยากจะจับตัวฉันไป
それでもまだ疑いが晴れず、
ฉันก็อยากฉันก็จะสู้กับพวกเธออย่างสุดชีวิตเหมือนกัน
俺様をとっ捕まえたい。だが、
แต่ถ้าพวกเธอยินดีที่จะเชื่อฉันแล้วก็
もし信じてくれるってんなら、
ฉันจะขอเวลาสักหน่อย เมื่อไหร่ที่ฉันจับบลูโอนิได้
もう少し時間をくれ。
ฉันจะพาไปมอบพาเขาไปมอบตัวเอง
青鬼を探し出して、一緒に自首する。
อืม ก็ได้แหละนะ ฉันจะช่วยคุณเอง
おいらもだぞ。
ฉันก็ด้วย
お前の行動、
อาเชียกดผิด คิดซะว่าพวกเรามาจับตาดูคุณแล้วกันเมื่อกี้ไม่ทันอ่านเลยเธอมือลั่นกดไปซะแล้ว
おいらたち監視させてもらうぜ。
お前ら。
พวกเธอ <laughs> นี่แท้พวกเธอก็มีเป็นคนที่มีเหตุผล
やはりお前らは話がわからん。
ยินดีที่จะตามหาความจริงและความพดุและพดุง
俺様と同じで
ความยุติธรรมนี่เอง
真実と
ฉันนึกอยู่แล้วว่าพวกเธอจะต้องเข้ากันได้ดีแหละแน่
正義を追求する者同士だが、
บอกไว้ก่อนเลยนะ
先に言っておく。
ว่าตอน
ここから先は
ต่อตอนไป
かなり危険だ。
ในต่อว่าต่อไปจะอันตรายมากๆพวกเธอเตรียมใจไว้ให้ดีแล้วกัน
覚悟しとけよ。俺様はちゃんと
อย่าหาว่าฉันไม่เตือนล่ะ
け
安心しろ。
ฝากใจได้เลย พวกเราเป็นนักผจญภัยที่มากประสบการณ์และรอบรู้อยู่แล้วนะ
オイラたちは経験豊富な冒険者だからな。
よし、じゃあ青鬼の居場所
งั้นเราไปสืบหาที่อยู่ของบลูโอนี้กับฉันก่อนก็แล้วกัน
調査するぞ。サンゴ宮陣地にいる被害者が
มีเหยื่อรายหนึ่งพักอยู่ที่ค่ายทหารซังโคโนมิยะ
青鬼を目撃したらしい。
เขาบอกว่าเห็นบลูโอนี้กับตาตัวเอง
早速会いに行くとしよう。
พวกเราไปตามหาเขากันเถอะ โอเค อ๋อ นี่เป็นแบบของเขตสังโนมิยะก็คือเป็นค่ายนะโอ้ไม่เล่นนานลืมละ ไม่ได้วิ่งผ่านเลยแถวนี้ โอ้โหเลยอย่างสูงเลยนะโอเคไม่เป็นไร energy เราเยอะ ได้ไปเดี๋ยวน่าก็ถึงละ ไปเยี่ยมเยือนเหยื่อโหใช้คำได้สุดยอดเลย ขึ้นมาแล้วครับ ไหนๆอยู่ไหนเอ่ย อ่ะ มาสโตะ
お前が
นายคงเป็นมาสโตะสินะ
マサトだな。
お、
อ่ะโอ้นี่อีกแล้ว
鬼なんでまた。
お前から財産を奪ったやつじゃない。
ฉันไม่ใช่พวกที่คนนี้มาปล้นนายหรอกไม่ต้องกลัวนะ
安心しろ。
ก่อนหน้านี้ฉันติดต่อมาหานายแล้วจำได้ใช่ไหมล่ะ
以前お前とは連絡を取ったことがある。
ฉันต้องการจะขอความช่วยเหลือจากนายแหละนะ
お前の協力が。
ご、
ขอโทษนะฉันยังไม่ค่อยสบายใจอยู่เล็กน้อยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ごめん。まだ恐怖心が拭えてないんだ。えっと、
<coughs> ตอนนี้ฉันกำลังขนส่งสินค้าอยู่
そう。貨物を運搬している時に、
จู่ๆก็พวกโรนินก็จู่โจมเลยนะ
こういったことは
ฉันเจอเรื่องแบบนี้มาหลายครั้งแล้วส่วนมากฉันก็จะให้เงินพวกเขา
過去にも何度かあったんだけど、モラを渡せば見逃してくれてた。
ไปเพื่อเลี่ยงปัญหา อย่างน้อยฉันก็พอจะมีข้าวของอยู่บ้าง
そうすれば、でも、
แต่ครั้งนี้พวกเขาดูไม่พร่ำ
今回は交渉の余地すらなかった。
พูดพร่ำทำเพลงอะไรทั้งนั้น
貨物を奪われた上に、
พวกเขาตั้งใจจะปล้นของไปและยังลงไม้ลงมือกับฉันด้วย
僕のことを始末しようとしてきたんだ。
ひどい連中だな。
นี่มันจะเกินไปแล้วนะ
ああ、
ใช่ฉันคุกเข่าอ้อนวอน
僕はとっさに土下座して、
บอกว่ามีคนในครอบครัวที่ต้องดูแลและธุรกิจ
命だけは見逃してくれと言った。
นี้เป็นอาชีพเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของเรา
家族には、と、そして
และฉันก็เห็นเผ่าโอนี้อยู่ในกลุ่มพวกนั้นด้วย
僕は連中の中に
ตอนแรกฉันคิดว่าเขาจะมาทำร้ายฉัน
鬼族が一人いることに彼は仲間を止めて、
แต่กลับกันพวกเขาเข้ามาห้าม
僕を逃がそうとしてくれたんだ。
ของ ของตัวเอง พวกพวกของตัวเองแล้วขอร้อง พวกเขาให้ปล่อยฉันไป เออแปลกจังนะ
ああ、
ใช่ท่าทางของพวกเขาดูเหมือนจะเริ่มทะเลาะกัน
確かに揉めているようだった。彼の仲間は
มีคนหนึ่งคิดว่าจะปล่อยฉันไป
僕を逃がせば復讐に来る恐れがあると思ったらしい。
และฉันต้องกลับมาแก้แค้นพวกเขาแน่
でも、
แต่ชายหนุ่มจากเผ่าโอนี่คนนั้นก็ยังยืนกล่าวว่าตัวเอง
その鬼族の青年はやはり僕を傷つけてはいけないと主張した。
ว่ามีคนทำร้ายฉัน จนพวกเขาเกือบจะตีกันเองซะแล้วล่ะ
そのせいで、な、幸い、
และในสุดพวกเขาก็ยอมปล่อยฉันไป
結局奴らは僕を逃がしてくれた。
ฉันก็เสือกกระสนมาที่นี่เพื่อหาที่หลบภัย
そして、やっとのことで安全な場所まで逃げてきたんだ。
เออ ฉันไม่อยากจะออกไปจากที่นี่แม้ก้าวเดียวเลย
ああ。
物を奪うだけで
ปล้นข้าวของ
危害は加えない。
แม้แต่ไม่ทำร้ายผู้คน
まだ一線は
ดูเหมือนพวกเขาจะพอจะมีหลักการอยู่บ้างนะ
越えてねえようだな。なぜそんなことをしているのか、
เขาได้บอกไหมว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้
そいつは言ってたか。
どうせ金目当てだろ。
ถ้าไม่ใช่เพราะเงินแล้วจะเพราะอะไรได้อีกล่ะ
他にな、具体的なことはよくわからないけど、
ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร ฉันที่พวกว่า
ただ奴らはこう言ってた。
พวกเขาพูดประมาณว่า
物には価値があるが、
พวกข้าวของก็มีประโยชน์แต่ชีวิตของคนไร้ค่าอะไรทำนองนี้
人の命はゴミだ、とか。
เจ้าโง่นั่น
バカ野郎が。で、そいつらはそれからどこへ行った？
นายรู้ไหมว่าพวกเขาไปที่ไหนกันต่อ
そこまではわからないけど、
เรื่องนี้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันวะ แต่พอรู้สึกว่าพวกเขามักจะเคลื่อนไหวอยู่แถวทาทาราซึนะน่ะนะ
ただ、今後もタタラスナで行動する。まさか、
พวกเธอคงจะไม่ได้ไปหาพวกเขาหรอกใช่ไหม
奴らを追うつもりじゃないよな。
ฉันว่าอย่าทำแบบนั้นเลย
やめた方がいい。
พวกเขามีกันเยอะมากแถมยังมีอาวุธครบมือกันด้วย
相手は大人数だし、武器も持ってる。
มันฟงมันฟันโลกจงหลีกูขาดหรือเปล่าล่ะ
問題ない。
ไม่เป็นไรพวกแค่พวกนั้น
ただの雑魚だろ。それに、
ก็แค่กลุ่มพวกขี้ขลาดไร้น้ำ
そいつらには聞きたいことが
ฉันมีเรื่องที่ต้องคิดกันจริงกับพวกนั้นเพียบเลยแหละนะ
たんまりあるしな。この二つの島で活動してるってんなら、
ถ้าเป็นเรื่องบริเวณสองเกาะนี้ งั้นพวกเราไปหาแถวแถวแถวหาด
ナズチの浜で待ってれば必ず遭遇するだろう。
นาสึจิ เออก็คงจะเจอพวกเขาเป็นแน่ๆนะ โอเค ยี่สิบเอ็ด นาทีแล้ว ดูท่าจะต้องตัดก่อนแล้วกัน งั้นเดี๋ยวผมจะเล่นต่อไปเลย น่าจะเล่นยาวๆเลยนะ แล้วตัดแบ่ง แล้วตัดแบ่งเป็น part ๆเอา งั้นก็สวัสดีครับ